บิสมิลลาห์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาดามโรส จะพาทำ คั่วหน่อไม้อีสานค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี หลักๆเลยนะคะ เอาน้ำใบยะนางใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เอาหน่อไม้เคี่ยนลงไปค่ะ เอาตะไคร้นะคะ เอาใบแมงลัก เอา เกลือลงไปนะคะ รสดีนิดนึงน้ำตาลทรายนิดนึง คั่วคลุกเคล้าให้มันเดือดค่ะ เขาเรียกว่าอุนะคะ อุหน่อไม้ อุแปลว่าเหมือนกับการต้มนี่แหละค่ะ อุการต้มคั่ว คนไปคนมาให้มันเดือด เขาเรียกว่าอุค่ะ ไม่นานนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ นี่คือหัวใจหลักของเขานะคะ แล้วส่วนประกอบของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ใบแมงลักค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียม มีพริกสดนะคะ มีตะไคร้นะคะ พริกสดแนะนำให้ เอาไม้จิ้มฉลุฉลุหรือส้อมจิ้มจิ้มให้ฉลุก่อนนะคะ เพราะมาดามสูตรของมาดามโรสจะต้องเอาไป ทอดในน้ำมันให้มันหอมนะคะ แล้วมาดามโรสก็คือจะมีไก่หมักค่ะ ไก่หมักนะคะ อกไก่หมักค่ะ หรือจะเป็น ตัดเป็นปีกไก่หรือขาไก่น่องไก่ แล้วแต่ชอบค่ะ แต่มาดามโรสเป็น มุสลิมไม่สามารถที่จะทานหมูได้เนาะ ก็ตามชอบแล้วกันค่ะ แล้วก็จะมีกะทินะคะ กล่องเล็ก1กล่อง แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ผสมรสดีมาดามรสผสมไปแล้วค่ะ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้เกลืออีกแล้ว เพราะในนี้มันอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดามรสจะตั้งไฟนะคะ เนี่ย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลย เนี่ย รอกระทะร้อนนะ มาดามรสก็จะใส่เนี่ย ตัวเนี้ยสำคัญ ต้องเอาไปคั่วในน้ำมันให้หอมค่ะ พอหอมแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดามรสจะทำให้ดูค่ะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เป็นของโปรดเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้ ยิ่งเอาข้าวเหนียวตุยกินนี่แซ่บคักค่ะ เป็นลูกอีสานค่ะ ไม่ได้แฟนแขก แฟนเป็นอัน ชาวดูไบจ้า บ่ได้กระแดะ บ่ได้ ซีเรียสว่า โอ๊ย ไฮโซจังซั่นจังซี้ ไม่ค่ะ กันเองมาก แล้วก็ ทุกคนตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เนาะ มาดามรสชอบทำกับข้าว ก็เลยมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะ ว่าอันเนี้ยทำกินแล้วมันอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวนะ มาดามรสจะเอานี่ลงไป กระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะ ร้อนละ นี่ ลงไปเลยค่ะ คั่วค่ะ คั่วให้หอมนะคะ คั่วให้พริกหอม น้ำมันจากพริกกระเทียมตะไคร้มันจะส่งกลิ่นหอมมากค่ะ แล้วมันจะได้รสชาติมากๆเลย อันนี้เป็นพริกของทางเหนือนะคะ มันจะอร่อยมากค่ะ มันจะเผ็ดแบบเผ็ดมากค่ะ เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้น้ำมันละ ได้ที่เจียวน้ำมันทุกอย่างออกมาแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวรอให้กระเทียมหอมนิดนึงค่ะ ให้กลิ่นกระเทียมออกมาก่อน หอม มากมากเลย จะได้ทานอร่อยอร่อยค่ะ ทำเก็บไว้นะคะ ใส่ในห้องฟรีเซอร์ก็ได้ค่ะ ใส่ไว้แล้วจะเอามาทานตอนไหนยามไหน เอามาเวฟค่ะ ไม่มีไมโครเวฟก็เอาใส่หม้อบานเฮ้านี่แหละ เอาน้ำลงไปจักหน่อยค่ะ มันแสบบัดนี้เอาไก่ใส่ค่ะ ไก่ใส่นะคะ นี่ ไก่กับมักใส่ซอสหอยค่ะ ใส่ซอสหอยใส่น้ำมันพืชนิดนึงจะได้นุ่ม เนี่ย เวลาจะทำ เนื้อย่างอะไรก็ช่างค่ะ อย่าขาดน้ำมันกับซอสหอย มันจะทำให้นุ่มนะคะ มาดามโรสชอบเฮ็ดกับข้าว มากๆเลย มีความสุข enjoy มากๆกับการทำกับข้าว cooking I like cooking เนี่ยค่ะบ่ยากเลยนี่ เดี๋ยวรอไก่สุกก็เอาเครื่องปรุงใส่ค่ะ แล้วรอไก่สุกก่อน ผัดไก่ให้หอมนะคะ สูตรมาดามรสนี่ต้องไม่เหม็นคาวนะ ไก่ก็ต้องล้างน้ำเกลือ น้ำส้มสายชูเหยาะลงไป น้ำมะนาวเหยาะลงไป ล้างให้สะอาด ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยน้ำส้มสายชู นะคะ เฮ็ดกินต้องเฮ็ดให้มันสะอาด สุขภาพจะได้แข็งแรง กินข้าวแล้วก็ล้างปากแปรงฟัน มันก็จะสะอาดปากไม่เน่าไม่เหม็น เนี่ยค่ะ มาอยู่ศาสนามุสลิมเขาเจ้าก็สอนดีเด้ เจ้าสอนให้สะอาดค่ะ ต้องทำตาม ทุกอย่างต้องดีต้องมั่นคงเนาะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ พอไก่เริ่มหอมก็จะสุกแล้ว มาดามรสก็จะ ใส่อันนี้ลงไปค่ะกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยนี่ ใส่ครึ่งกล่องก็พอมั้งคะ ที่ชอบมันเหรอเอาใส่หมดกล่องนี่แหละขี้เกียจเก็บ1กล่องค่ะ ต่อหน่อไม้1กิโล นะคะ คั่วให้หอมเลย เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ลงแล้วค่ะหน่อไม้ รอกะทิเดือดก่อน อันนี้มาดามโรสจะคั่วไว้ทาน คั่วหน่อไม้คั่วไก่หน่อไม้คั่วใส่ไก่นะคะ ไว้ทาน ชอบมาก ต้องทำทานค่ะ รอให้กะทิมันแตกมันนิดนึงนะคะ มันจะได้หอม นี่ รับรองอร่อยสุดเด็ด เตรียมแล้วค่ะ เตรียม นี่มีใบแมงลัก น้ำใบยะนาง อุให้เรียบร้อยค่ะ คนอีสานต้องรู้คำว่าอุ อุคือไปอุแป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน ให้มันเดือด ใส่ในน้ำให้มันเดือด เขาเรียกอุ คั่วไปคั่วมา ไม่ต้องน้ำไม่ต้องเยอะ เนี่ยนะคะ นี่ ใส่แล้วค่ะ เอาใบแมงลักใส่ค่ะ นี่ เพราะว่าไม่ใส่ตอนท้ายนะคะ ให้มันหอมไปเลย ไม่ต้องกลัวมันดำนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงน้ำตาลกับรสดีค่ะ น้ำตาลกับรสดี ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ซอส มาดามรสชอบใช้ซอสกับซีอิ๊วขาวนะคะ เนี่ยใส่ซอสลงไปแค่นี้ค่ะ เพราะว่าอุนะเราปรุงรสแล้วไงด้วยเกลือแล้วไงคะ เพิ่มไฟสปีดแรงๆเลย จะได้เดือดแรงๆ นี่ค่ะ โอ้พริกอันกะเลียงนี่กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บค่ะ บุยบุยเลย ตุยกิน ตุยกินเป็นคำๆเลย ท่านใดที่ทานข้าวเหนียวไม่ได้ก็แนะนำให้กับข้าวสวยนะคะ คนก่อนค่ะ ทำตัดต่อภาพยังไม่เป็นยังไม่เก่ง ต้องศึกษาก่อนค่ะ อันนี้เอาตามขั้นตอนเลย ก็ไม่ใช้เวลาไม่นานนะ มาดามรสจะทำกับข้าวไม่นานค่ะ เพราะเตรียมแผนการปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดือดแล้วค่ะ เนี่ยหอมมากหอมกะทิค่ะ ทุกท่านดูสิคะ นี่เนื้อไก่ เนื้อไก่ฟูค่ะ ฟูมาก เพราะต้องหมักก่อน ไม่ใช่เอาไก่ล้วนๆลงไปผัดนะคะ มันจะไม่นุ่ม มันจะไม่ฟูนะ หอมเนี่ยค่ะ ใบแมงลักก็หอม ตะไคร้ก็หอม ตะไคร้หอมมากๆค่ะ ผัดด้วยน้ำมันไง เนี่ย ต้องทำกับข้าวให้มันอร่อยแซ่บๆเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะคะ สามีรักสามีไม่หลงไปที่อื่น มัน มาดามรสชิมแล้วนะคะ มันอร่อยมาก มันกลมกล่อมกะทิ หอมทุกอย่าง หอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด เอ้ย ตะไคร้นะคะ ใบแมงลัก พริก ได้ครบหมดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงพอดีเลย พอดีเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะทุกท่าน ดูสิคะ เนี่ยทำไม่ทาน ขี้เกียจทำหลายรอบค่ะ เห็นไหม น่าทานไหมคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำทานได้นะคะ อร่อยมากๆเลย ทุกท่านคะทุกท่านคะมันใช้เงินไม่เยอะนะ ไก่ก็ประมาณ 20 บาทนะ หน่อไม้ 20 พริก 10 บาทนะคะ ใบแมงลัก 5 บาท แค่นั้นเอง กะทิก็ 15 บาทค่ะ เนี่ย มันอร่อยจับใจแล้วมัน แซ่บๆมากๆเลยเป็นหม้อนี่ประมาณ ตีสักประมาณไม่ถึง100นะคะ เนี่ย อร่อยค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปอีก ให้กะทิมันงวดลงนะคะ มันจะได้หอมมากกว่านี้แล้วก็จะอร่อยมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามาดามโรส ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งลืมอะไรรู้ไหมคะ มาดามโรสลืมว่าจะต้องใส่ เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งโอ้ ลืมเลยค่ะ ท่าน แป๊บหนึ่งค่ะ ปัจจัยสุดท้ายลืมไม่ได้เลย ขอโทษขอขมาค่ะทุกท่าน มาดามโรสลืมค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เพราะว่าลืมอะไรรู้ไหมคะ จะต้อง เขาเอิ่นกอยเนาะกอยแป้งกอยแป้งใส่แป้งมันจ้าแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ ต้องเอาใส่ในนี้ให้มันเหนียว บางคนเขาก็ตำข้าวเบื่อ คือข้าวเหนียวแช่แล้วมาโขลกนะคะ มาดามโรสไม่มีไม่ทันค่ะ คิดได้พอดีเลยลืมสูตรนี้ ต้องทำให้มันเป็นข้นๆของ น้ำ พวกมาจากแป้งนะคะพวกแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะนี่มาดามโรสกำลังคนอยู่ค่ะโอ้ต้องขอโทษมากๆลืมเนี่ยค่ะลืมขอโทษโอหกแล้วรีบค่ะรีบ เนี่ยค่ะต้องเอาลงไปนะคะเอาลงไปนี่เอาลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนค่ะให้มันเหนียวนะคะ คนให้มันเหนียวย่ามกินนี่มันจะตุยตุยตุยเลยเหนียวอร่อยแซ่บค่ะแซ่บมากเลยอร่อยที่สุดในสาม โลกค่ะ <laughs> นี่ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ จะเหนียวชอบมากก็ใส่มากนะคะมาดามโรสขอใส่แค่นี้พอดีเลยนี่ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำพอดีถ้วยนี้ค่ะถ้วยเล็กๆนี่ถ้วยไม่ใหญ่นะคะใส่ลงไปเลย พอดีเลยนี่เห็นไหม นี่ เหนียวแล้วค่ะนี่ได้ที่แล้วค่ะโอเคค่ะทุกท่านมันอร่อยจับใจอร่อยที่สุดในโลกเลย หวานหอมอร่อยมาก โอเคค่ะแล้วพบกับมาดามโรสในคลิปต่อไปนะคะ ชอบมาดามโรสก็กดไลค์กดแชร์ให้มาดามโรสด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะ เพิ่งเริ่มต้นทำคลิปนะคะ ลูกอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า มีหยังสอบถาม มีหยังแนะนำได้เด้อ ยินดีตลอด ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมั่งคั่ง ร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า สวัสดีจ้า